สวัสดีนะครับ นี่เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งของ พระกุวัดมหาวัน พิมพ์พระรอดนะครับ ลักษณะคือองค์ใหญ่ นะฮะพระองค์นี้นะฮะลักษณะพิมพ์ นะฮะเป็นพระที่องค์ใหญ่ นะครับ นะฮะลองสังเกตดูนะครับ พระสองพิมพ์นี้นะฮะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับสังเกตนะครับนะฮะ สะดือนะฮะอาจจะติดไม่เหมือนกันสะดือว่าโบแต่คราบกรุหิน หุ้มหมดแล้วนะฮะ แต่ที่เหมือนกันมากๆก็คือซุ้มนะฮะพระสององค์นี้นะฮะซุ้ม เหมือนกันเป๊ะ นะครับไล่จาก ซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายก็เหมือนกันนะฮะเกศเหมือนกันหน้าผากเหมือนกันนะฮะเป็นพระที่รูปร่างใหญ่นะครับเมื่อเทียบกับพระอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะสังเกตนะครับ สังเกตนะครับอันนี้ก็พิมพ์เดียวกัน แต่ ตรงนี้โพซ้อนเห็นไหมครับ องค์นี้โพซ้อนนะครับพี่ๆลองตั้งข้อสังเกตนะ นะครับ นะฮะ นะตัวขององค์พระเท่ากัน นะครับ เลย ต้องเรียกว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่กว่าทุกพิมพ์อันนี้ก็คือ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ คือจะพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ที่เรียกภาษาเป็นทางการคือคือเอาองค์พระมาวัดนะครับองค์พระมาวัดกัน นะครับว่าองค์พระเป็นยังไงธรรมชาติเหมือนกันนะครับไม่ว่า องค์ไหนนะครับพระที่เกิดหินคราบดำที่เกิดขึ้นก็ต้องมี นะครับ นี่คือธรรมชาตินะฮะอย่าลืมดูดีๆนะครับ ดู ดูดีๆนะครับ นะฮะแค่เนื้อของพระนะครับเนื้อพระนะครับก็เลียนแบบไม่ได้ครับเชื่อผมเถอะนะครับ นะครับเนื้อละเอียด แกร่งนะครับนะฮะ สังเกตนะครับคมทุกซอกคมทุกมุม นะฮะ หน้าตาพระก็เห็น นะฮะว่า เป็นหน้าตาอย่างไรนะฮะเห็นหน้าพระนะฮะก็นึกถึง นะฮะตัวจริงนะฮะหน้าตาจะเป็นยังไงท่าน นะฮะถอดแบบมาจากตัวจริง พูดพูดติดติดขัดขัดนะฮะข้อมูลไม่มีนะครับข้อมูลไม่มี แต่ เอาองค์พระมาบอกมาเล่านะฮะเส้นน้ำตกอันนี้ก็หลายครั้งแล้วนะฮะมันเป็นเหลี่ยมของพระนะครับเหลี่ยมนอกเหลี่ยมในทำเป็นสันนะฮะ นะฮะยกขึ้นเห็นไหมฮะยกนอกยกในลึกใน นะครับมันก็กลายเป็นซอกกลายเป็นเส้นน้ำตกกลายเป็นพิมพ์แตก แล้วแต่ จะ จินตนาการกันไป นะครับแต่ความคมชัดของพระนะครับนะฮะ สังเกตนะครับ ก้านใบโพฝั่งขวา นะครับลึกเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ นะฮะหน้าพระก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ นะครับหน้าพระทุกองค์นะฮะมีเอกลักษณ์ส่วนตัว นะครับ สังเกตนะครับหน้าพระ นะครับเนื้อจัดจัด เนื้อพระจัดจัดจัดยังไงเนื้อพระจัดจัดนะครับ นะครับ นะครับก็เล่นหาก็ลองดูดีๆนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างจะ หายากอยู่นะครับนะครับถ้าได้พระ ที่มาแล้วก็ถ้าเนื้อไม่มีธรรมชาติแบบนี้นะครับอย่าเชื่อนะครับนะฮะ นะครับแล้วก็ลองไปศึกษา ดูว่านะครับเนื้อพระกรุวัดมหาวันนะครับเป็นพระเนื้อดิน นะครับเป็นพระเนื้อดินนะฮะแล้วเนื้อดิน นะฮะ อายุพันกว่าปีนะฮะ นะฮะเนื้อดินอายุพันกว่าปี ลักษณะของเนื้อดินมันเป็นยังไง นะครับนะฮะ สังเกตนะครับเนื้อ ของพระละเอียดมากนะครับละเอียดและก็ซุ้ม เป็นเหลี่ยมตัดนะครับเป็นยกตัดซ้ายตัดขวา คล้ายๆรูปเลขาคณิตนะครับนะฮะ ศิลปะแบบนี้นะ ได้อิทธิพลมาจากไหนก็ไม่ทราบได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือพระรอดพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้ก็สวย นะครับเห็นชัดทุกมุม หูหนาๆนะครับไม่ใช่หู ยาวๆลงมาหูเป็นเหลี่ยมเฉียงไปด้านหลัง นะครับหูซ้ายกับหูขวาลักษณะจะไม่เหมือนกันนะครับ นะถ้าซ้าย กับขวาหูพระเหมือนกันนะฮะลองพิจารณาดีๆนะครับ ส่วนองค์นี้ เป็นคราบของไขหินนะฮะเป็นพระพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ นะฮะดูความคมชัดนะครับ นะฮะซ้ายขวา ธรรมชาติ คิดว่าจะ เลียนแบบพิมพ์พระรอดคิดว่าจะสร้าง สร้างมาให้เหมือนความเก่า มันทำไม่ได้นะครับธรรมชาติฉะนั้น ก็ขอแนะนำนะครับไม่ได้มา ไม่ได้มา ว่าตัวเองถูกต้องนะครับก็ลองหาพระมาดูหาธรรมชาติที่ผมบอกเล่านะครับบอกเล่าว่าพระที่เกิดหินนะครับเอาหลังแบบนี้แหละนะฮะหลังแบบนี้นะฮะหินแบบนี้นะฮะ นะครับหินหินไม่กินเข้าไปในเนื้อพระนะครับนะฮะ การยึดติดก็คือ เนื้อดิน นะฮะ เกิดก่อนหิน นะฮะคือไม่ใช่เอาหินกับดินมาเกิดพร้อมกันนะครับเอาหินแปะพร้อมกับพิมพ์พระ นะครับนะฮะธรรมชาติมันฟ้องอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็พุทธศิลป์พิมพ์พระรอดนะครับเป็นพระที่องค์เล็กนะฮะลอกเลียนแบบได้ยากนะครับ นะฮะความคมชัดของหน้าพระอย่างนี้นะฮะจะเลียนแบบยังไงจะถอดพิมพ์ยังไง นะครับ นะครับ ถ้าถอดพิมพ์ได้ แบบนี้ ก็บางครั้งอาจจะสามารถทำได้นะครับแต่ธรรมชาติจบ นะฮะเนื้อพระทำไม่ได้ครับเชื่อผม <laughs> นะฮะก็ลองพิจารณานะครับ อยากให้เชื่อ <laughs> นะครับไม่อยากให้หลงทางหรือหรือผมจะพาพี่ๆหลงทางนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับพิมพ์พระ แบบนี้เก่าใหม่อย่างนี้หินเกิดอย่างนี้ นะครับ ลองปลอมขึ้นมาที่ธรรมชาติแบบนี้ปลอมได้ไหม นะครับ นะครับ องค์ฤาษีในตำนาน นะครับ พระสมัยก่อนยังไม่มีเป็นพระ ลอยองค์นะครับยังเป็นพระหน้าเดียว นะครับ ตั้งข้อสังเกตนะครับพระ กรุวัดมหาวันพิมพ์พระรอดนะครับ สวัสดีครับ